นี้จากอ่าหลังจากที่เราหยดสีลงไปในในนมนะครับ ไม่เมื่อยคิดว่าเออมันน่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไร หรือมันออกมาเป็นรูปร่างอะไรครับ ลองบอกให้ฟังสิ
หนูคิดว่ามันออกมาเป็นรูปร่างของแมลง
ของแมลงแมลงอะไรเอ่ย
แมลง แมลง
ปีกแข็ง
แมลงวัน
แมลงวัน อ่ามีมี่นะครับมีมี่คิดว่าของตัวเองเป็นอะไร
หนูคิดว่ามันเป็นรูปสัตว์บินได้
สัตว์บินได้ ตัวอย่างเช่น
เช่น นกอะไร
นกอ๋อ
นกจะกำลังจะกินใบไม้
อ๋อ โอเคอะต่อไปครับทีคิดว่าของตัวเองมันเหมือนอะไร
เหมือนงูคนกำลังทำท่า
อ๋อ
กำลังขึ้นเต่า
พระโชคจินตนาการสูง อ่าแล้วของกอไผ่อะครับ ของกอไผ่เหมือน
ผมว่ามันมันเหมือนปีศาจหลากสีอะมีทั้งสีน้ำเงินสี
สีแดง
เขียวครับเหมือนมันจะรวมร่างกับอะไรสักอย่าง
อืม อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนงานศิลป์ชิ้นหนึ่งเนาะ
ใช่
ต่อไปครับ โอม
เหมือนลูก
โอ้ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนมันเหมือนหยดน้ำทำไมรวมไอ้สีเขียว
ทำให้โรยสีเขียวโง่ๆโอ้กา
มันมันเหมือนอุกกาบาต
อ่ะมิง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 คิดว่าอะไร
เออ มันเหมือนอุกกาบาตสีน้ำเงิน
มะม่วง คิดว่ามัน
เหมือน
เหมือน
ต้นไม้สีน้ำเงิน อ้อยทาง
เหมือนกับแผ่นดินที่มันอยู่ข้างบนแล้วมันเป็นรูปแบบเนี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าเรามองจากข้างบนเราก็จะเห็นแผ่นดินเป็นรูปแบบนี้
มันแบบ
แล้วมันบึ้ม
อ๋อ โอเค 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 เหมือนภาพถ่ายทางอากาศว่างั้นเถอะ